เอา
เขาแท้แล้วเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ หัวขุนครับมื้อนี้ จากค่ายชายนอนเดียวนะครับ นะ มื้อนี้มาจุดอยู่นี่ละ นู่นหนองอุ่มนะครับทีมงาน กำลังล่างอยู่ สูตรล่างนะครับมื้อนี้สูตรล่างของชายนอนเดียวล้วนๆเลยนะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับหัวขุน ชายนอนเดียวนะ เรามาติดตามกันนะครับพี่น้อง หกขุนนะครับ จากค่ายชายนอนเดียว ผักขะ
หมานเด้อ
ดินแดนชายอมตะผักขะนครบุแล้ว สายอมตะขออย่างขออันบ่มีเมีย อ่า เมียทิพย์เมียทิพย์เอาพี่น้องมือนี้หกขุนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้องกันนะครับ เอาเนี่ยต่อต่อสายไฟเรียบร้อยนะ มื้อนี้เอาสิเอามอไซค์มาสัดมาสอด <laughs> เดี๋ยวหมอแบตมา
พออยู่ดอก
เอาสิใส่แบตเตอรี่จากมอเตอร์ไซค์นะครับ ใส่แบตเตอรี่จากมอเตอร์ไซค์
สตาร์ทรถน้ำเด้
<laughs> เออ ที่เขาว่าเขาก็ล็อกเบิ้งละ
ยังไม่มีก็เลยตัวนี้
ใช้นอนเดียวนะครับบางแรกของช่างต้อมก่อน
มันใจว่านาน
หกขุน บางนี่ยาวจากเส้น
เนี่ยเขาบอกสตาร์ทรถน้ำ
บางนี่เอา
สี่สิบสอง
สี่สิบสามเซน
สี่สองสี่สามนี่แหละ
อ่าสี่สิบสามเซนนะครับสี่สิบสามเซน
อ๋อ
ค่ายจากอยู่บ้านนี่ละ
สอง หนึ่ง ไป
ไป
แบตบ่ฮอด
โอ้ยขั้วคากขั้วคากเป็นอะไร
หกครับ
มันรั่วว่าไว้ว่าแล้ว รุนแรงเหลือเกิน อุ้ยเสียงแม่
จูดสิบเอ็ดเซน
โอ้ยคอ
ใช่ล่ะเห็นบ่
โอ้ย เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
มันแห้งเว้ย
แห้งยังวะ
บ่เห็นแล้วบัดนี้ มันหลากขึ้นไปถึง
แห้งคักเลยเนาะเสียงไหม
น้ำเลยได้ที่แล้ว
ว้าเกินไปเลยว่ะ
คือบังไฟบ่ที่รอควันน่ะ
อย่าดื้อ อย่าดื้อ
คือบังไฟบ่ เบิ่งแม่พวก
เอาแนวหาของซักต้อม
เดี๋ยวว่า
เอามาอีกแล้วบางหนึ่งนะครับโฟกบังไฟต้มตอนนี้เป็นสี่บังแล้ว
ลำดาบอยู่แต่มันดัน
โฟกบังไฟต้มกลับมาแล้ว อันนี้หาของสร้างต้อมก่อน จะเห็นบ่ พอแล้วให้มันจุบให้ไปทั้งผุ่นยังวะใหญ่มันมาทั้งพี่
ลงบ่ใกล้ดอก แนมแล้วแนมอีกอยู่หั่น ไฟมันเจิดมาสิเลยว่าเรามันมันวางมันเจิดเจียวไว้สิผมสิสิไปหุ่นบ่
ของสักต้อมหายังบ่ทันเห็นอยู่ กำลังแนมหากันอยู่ทั้งผุ่น
เด็กยอดเด็กยอด
เป็นได้เห็นบ่ล่ะ
หยอดผู้หยอดใหญ่แท้แม่นบ่ล่ะ หยอดใหม่
เอาชัดเจนแล้วนั่นเดี๋ยวตีลังกาลงมาอยู่นั่น
นี่นี่นี่เบาเบาเฮ้ย
อ่าชัดเจนแล้ว
เบา
เวลาเวลาเท่าไหร่แล้วโอ้ยนั่นนี่มีแมบมีแมบอยู่นั่น
เบา
อ่า
ร้อยเจ็ดสิบก่อน
บุ้ย
เอาร้อยเจ็ดสิบผ่านไปแล้ว
มันนั่นว่าขึ้นบ่สูง
คือเงื่อนเขาบ่ฮอดบ่ฮอด
บ่หอดบ่หอด
กลางทางวะ
นั่นดิ
อีตา
เวลา
แปดสิบพอดี
เอ้ย
ร้อยแปดสิบเอาบางแรกของสักต้อม
ยอดเนี่ยนี่
เพียงใด
โอ้ยบ่พอใจมัน
บอกว่าใจไปไหน
หกแปด
หกแปดเจ้า บางแรกร้อยแปดสิบ
บ่สุดจังได๋เบิ่งเล็กหยอดอยู่
จูสิบเอ็ดเซนเนี่ยมั้งหันน่ะ
เอาสไลด์ใส่เดียวหั่น
จูสิบเอ็ดเซน
ข้าหมองไฟออกที่หลัง
เออออกที่หลังมาค่อยขึ้นแล้วออกที่หลัง
เล็กยอด เล็กจูดนะสไลด์ใส่ยอด เล็กยอดไปบ่ฮอด
กันเด้อเนาะเอาเบาอยู่เลยต่อ
เบา
บางสองของไป
ก็แปดสิบอีหลีนบ่
ร้อยแปดสิบที่สามนาที
ดีนะดีนะว่าตัดก่อนนะเออตัดสองร้อยห้าสิบ
อิดไปเลย
แต่ว่าชัดเจนตลอดเลย
ไฟมันแรงอยู่ บ่ไฟมันนิ่งอยู่แต่ว่ามันบ่ล่างออกไง
มันบ่มันบ่ลากบ่คอมัน
มันบ่ล่างมันบ่ใหม่
บ่เผา
บ่เผาเลย อิดไปเลย
มันแลนจืดเอาบางใดต่อไปครับ
เอาขึ้นนี่ตกพี่
นี่บ่
อย่างของมัน
มันก็ขึ้นไปนี่เลยแต่มัน
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่ตัวน้องต้อมนี่บ่
มันบ่ส้นหยอดแล้วแดงสอง
เอาบางนี้นะครับต่อไป
อุ้ยเขาหยอดแห้งเลยหมุนตุ่มๆเลยเว้ย
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ กับบังต่อไปนะครับบังที่สอง
เสียเสียบ
เนี่ยต่อเอา เนี่ยต่อยัดดักเรียบร้อย
เสียบมา
บังแรกร้อยแปดสิบ
เสียบมา
เอามาลุ้นบังที่สองต่อไปนะครับ
เรือกี่ว่าเบิ่ง
บังนี่ยาวเท่าไหร่บังนี่
สี่สิบห้าเซนบังนี่
สี่สิบห้าเมตร โอ้ยสี่สิบห้าเซนหางเมตรสิบ อ้าวหางสูตรโบราณ <laughs> สิเป็นจังไดนะครับพี่น้องเอาลุ้นกันนะครับ บังที่สอง ชายนอนเดียว
เออทูๆเนี่ยต้อม
โอ้ยลกไปอยู่อ่ะ
ไปขึ้นฐาน
พวกไง
โอ้โหตุฐานอย่างดีนะครับอ้าว สิเป็นจังไดนะครับพี่น้อง
ออกไกลกูมูเด้
สี่สิบห้าเซน ลำตัวสี่สิบห้าเซนแล้วก็หางเมตรสิบบ้างนี่ บ่แตกได้หลายครับบ้างนี่ ข้อมูลแววๆว่าแท็กออกห่างมาสั่น
สตาร์ท
โอ้
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ยว่าหรือว่าเสื้อมอนก็ได้
เขาบ่
จำฮอนมือเศร้าเลยน่ะ
บ่เขา
จวดจวดอยู่
บ่เขานะบ่เขา
สามสองหนึ่งไป
ไป
ไปบิดรถมันเนี่ยครับ
ไป
บิดรถเนี่ย
ไป
พูน
ที่นี่เลยโอ้โห
ยังไงตอนมันคือไปหมองเก่าเนี่ยคอคือเก่าเลยเนี่ย เฮ้ยเบรกเบรกเบรก
ไหล ติดแล้ว ติดเรียบร้อย
ไปไว้วัน ถอยเด้อบ่คอบ่เข่งเลย
อย่าไหลก็พอ เอาแนวหาแนวหา
บังนี่ขึ้นสูงหันอีก
ไปทางเก่าอยู่มั้ง
แนวหาเด้อแนวหาเด้อ
เสียมันเหลี่ยมอยู่บ่ บ่ไม่ได้กินเหลี่ยมบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วไปกรรมการเห็นแล้วไป
ไปก่อนนี่
เอาชัดเจนแล้ว
มันเป็นล่างๆว่ะเป็นเวียนโมเมนต์ดอก
จักอยู่ไส
เห็นแล้วไปเห็นแล้วไป ยังบ่เห็นนะยังไม่เห็น เอาชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
เบาแห้งเบาแห้งนี่นี่นี่
เบาดีเบาดี
นี่นี่เบาเลย
เอาเอาเบิ่งไว้เบิ่งไว้เบิ่งไว้ เอาเวลาเท่าไหร่แล้วเวลาเท่าไหร่แล้ว
โอ้โคตรเบาตบ
หางเมตรสิบหางเมตรสิบ
นี่นี่นี่
หางเมตรสิบ
นี่ตกรถหางเฮานี่เวลาตาม
เวลา
บวกเอานี่สองร้อยกว่าสองร้อยสามสิบหมด
เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
สองร้อยยี่สิบเจ็ดอ้าว ชัดเจนตลอดนะครับบังที่สองหาง เมตรสิบลำตัวยาวสี่สิบห้า สองร้อย ยี่สิบเจ็ดอ่า บังตัวไหนต่อไป
บางนี่แหละ
บังของโฟกหรือฝ่ายโฟกหรือฝ่าย
แต้มเล็กยอดมันเต็มเล็กเลยเนี่ยเขาไปปื้บคอดอกอยู่เลย
เอาบังของโฟกจะจุดก่อน บังที่สามนะของมือนี่นะ
เฮ้ยล่ะ
โฟกบังไฟต้ม
ได้ชนะอีหลี
บ่แตกก็ได้หลาย
โมแตกได้หลายคือกันเอา
ทำได
รอบเดียวกันเลยเดี๋ยว
ตกตก
สูง
ตรงนี้แล้วต่อ
โอ้โห
มันมันบ่ได้
เอาบังที่สามนะครับบังที่สามเนี่ยต่อเรียบร้อยไปเข้าสู่ฐาน
นี่กูจับเองเลยล่ะ
โฟก
ผ่านทั้งสองแล้วล่ะ
บังไฟต้มฉายาของเขาละ โฟกบังไฟต้ม <laughs> เอา
กับเพื่อนนั่นละ
กูมาเบิ่งไงเราเหลือเต็มบ่คือว่าผมมันเหลี่ยมมาก
มื้อนี้
สิไล่สองร้อยสามเจ็ดเขาทันบ่เนาะ
คิดว่า
ทันทันทันตัวสองร้อยบ่ฮอดอยู่ไหม
โฟกลำตัวยาวเท่าไหร่โฟก
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดหาง
ฮะ
มันบ่เห็น
หาง
ไม่ยังสิบ่เห็น
ไฟตกลงมานี่พอดีเลย
หางเท่าไหร่หาง
หางเก้าสิบห้านี่
หางเกาหาตัวนี้
ไปหาแปดเสียบ
คันใต้เลขใต้เลขร้อยเลี้ยงเบี้ยสามขวดเนาะ
อ่าได้การ
กูหายอย่าง
เอาสำคัญเนี่ยต่อต่อสายไฟโฟกบังไฟต้ม
ชายนอนเดียวล้วนๆมื้อนี้
ชายนอนเดียวหาบัง
ผู้เดียวผ่านผู้เดียว
รวด บังแรกร้อยแปดสิบบังที่สองว่าหัน
สองสองเจ็ด
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
บางเก้าสิบบาง
บังที่สาม
โมซะเนาะ
ไฟบุ้มเนี่ยเนื้อ
จากการใช้นอนเดียวล้วนๆนะวันนี้
บางอย่างเด้อบางนี่บอกไปเลย
ฉายาก็บอกอยู่แล้ว โฟกบังไฟต้มมันหมานนะ
เตือเด้ รุ่นรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียนอยู่เฮ็ดรถต่ออยู่
แนวไปกันแนวบ่เห็น
เอ้ย
รถเติมละ
มือข่อยไงเว้ยเขาบ่ได้
โอ้ยว่าแต่สด
ไป
ไอ้เนี่ยเขาแล้วบ่ต้องต้องไปเปิด
เอ้ย
ว่าแล้วไม่ชนพวกเอ้ย
รวบ
ยอดเบียด
บังนี่รวบ
อุ้ยกระดาษไฟละสาบ
ไปแต่ปุ้ยท่าน
ไฟสาบกระดาษ
ปุ้ยปุ้ยท่าน
โอ้ยคอแรงงามแฮงว่ะ โอ้ลุกว่าว่าลุกเปิดไฟในอีกต่างหาก
กระเผาเลยเดี๋ยวผมผมเดิน
โอ้นี่โคตรปีบางๆนี่
เอาชัดเจน ชัดเจนปะ
เจ้าเว้าไปตกใจเลยเด้
เห็นอะไรเห็นอะไรไป
นี่เหลี่ยมแมบตัวนึงนี่ เหลี่ยมแมบตัวนึงอยู่ซื่อนี่เด้อแต่ว่าบังไฟว่าท่านเห็นขึ้นสูงคือกัน มันคือแมบตัวเดียวล่ะ
เรียนหน้าหัว
หัวบ่เรียน
หัว
แปะเสียว
ให้มันลุกเลยเด้
ว่าหางน้ำหกสิบกรัม
อุ้ยขึ้นหลายแฮงเด้อ
เอาอยู่ในช่วงหาหาง แนมดักแนมหา แนมดักแนมหา เวลาเวลาเท่าไหร่แล้ว
สิบแล้วบ่
เก้าสิบพัน
เก้าสิบนั่นผ่านแล้ว
มีสิทธิ์รอด
สองร้อยห้าสิบจึงค่อยตัดเด้อ หาสกก้อนหาสกก้อน เอาว่าจากไหนว่าจากไหนกรรมการวางไหน ยังหาอยู่ยังหาอยู่
ห้าสิบแล้ว
อ้าว
หายครับ
หาย
บังแรกนะ
หายนะครับหาย โฟก บังไฟต้ม
รับดาบหายเฉย
ตัดหายนะครับขวคากขวคากขวดดำปื้อปื้อลำดาบหน่อยๆน้ำหยอดนิด
ว่าเบาอ่ะนะ
ๆหายนะครับหายแต่มาลุ้นบังต่อไป เอาบังได้จุดก่อน
ผมแล้วแล้ว
เอาไฟมันนั่นน่ะล่ะ สไลด์ล่ะ
จับเบิ่งมันหนักหัวเว้ย บ่หันเอาไว้ไหน
เรือสองบังสุดท้ายนะครับมื้อนี้เรือสองบังสุดท้ายแล้ว
คำแล้วคำแล้ว อ่า เอาเด้อ พัดเอาโหลเด้อครูบาเอ้ย อุ้ยไง
บอกเว้ยเดี๋ยวแล้ว
หาหมองจุดแล้ว
เดียงไฟอีก
โอ้ย
เห็นอยู่ยามนี่นี่โพดโพแห้งเลย
อยู่ยามนี่
สนามยังไร
แซมปีนี้ไปเลย
สนาม
สิบเถียงจะคำ
มันเป็นบอกไฟทอหาแล้วนั่น
โพยามนี่นี่สามร้อยคนเด้อ
สี่ร้อยแล้วนี่ สี่ร้อยกว่าแล้ว
ปีนี้เขาต้องหาอะไรเลขสามร้อย
เอาฟอไฟนะครับต่อไป
เพราะว่าบ่อยากว่าเห็น
เอาเรียบร้อยครับ
บังนี่สมมุติโอ้
บังที่สี่ไฟไฟลำตัวยาวเท่าไหร่บังนี่
ที่สาม
สี่สามหาง หางเก้าสิบหกเซนเนาะสี่สาม
แบกพวกเดียว
หางสี่สิบสามเฮ้ยลำตัวสี่สิบสาม หางเก้าสิบหก
มันสิเห็นพอดี แต่กระจายเลย
นี่หันจังคือฝ่ายเห็น
โอ้ยยังดอกเขามือหนำเทวดาแหลกเอา
มันไปทั้งบุญละไฟ
จานบุญ
เอาเนี่ยต่อต่อสายไฟ
เบาเบา
ฟอไฟ
ของข่อยแห้ง
เขาเห็นรวบมันรวบเลย
มือน้ำโดมออสซอนเดเลยนี่
เขาเห็นกันเลย
เอามาลุ้นกันนะครับ
ดีข้อแห้งตั้มเลย
ตามเลย
เอา
ไป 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 จำไว้จำไว้จำไว้
จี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 
เบิ้ลรถเบิ้ลรถ
ไป
เบิ้ลรถมันครับ
เฮ้ยบอกฝ่ายมันยังนั่งสอดเด้ข่อยยืนโค้งใส่เลยแม่
บอเขานะครับบอเขา
เบิ้ลรถเบิ้ลรถ
เบิ้ลรถก่อนเบิ้ลรถก่อน
บอต้นเบิ้ลเบิ้ลน้ำจีน้ำเบิ้ลน้ำจีน้ำ
มันสัตว์มันยังนั่งสอดเด้
โต้เบิ้ลเบิ้ลเห็นไหม
ยืนอยู่สิแม่จีลงเลย
จิ้มมาเลย
เบิ้ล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 จีเลยเบิ้ลอ่ะ เอาสามสองหนึ่ง
เอ้ย
เอ้ย
เบิ้ล
เบิ้ล
ไฟแตกไฟของไฟแตกเลย
เออ
บ่เขาบ่เขาบ่เขา
เอาต่อไหมต่อไหม
พอพอพอบ่เขาแล้ว
เอาต่อดิเดี๋ยว
เครื่องแบตซีดี
บ่เขานะครับบ่เขาต่อแรกบ่เขา
เอาบ่ขึ้น
เอาขึ้นก่อน
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
ไม่ต่อไปไม่ต่อ
ออกเลย
เอาอ้ำขึ้นก่อน สำหรับบังนะครับบ่เขานะครับ ต่อบ่เขา
หน้าที่เลยถึงใจกำลังเกิดขึ้นกับบังนี่
บังนั้นมันโอ้ยเป็นตะยานแห้ง
รวมหน้าที่ระทึกใจกำลังสิเกิด
บังนั้นเป็นตะยานแห้งเลยนะบังนั้น
นี่มันเคยมีไปเฮ็ดผ่านในรถนี่
ว่าแต่กะล้ำมา
โอ้ย
ต้อมมันยังใส่กูได้ต้อม
มันยังใส่กูได้ต้อม ว่าแต่กะล้ำมา น้อยต้องไปเส้นนิดนึงแต่ว่า หน้าที่ระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นแล้ว
สังอ้ำครับตัวนี้
โอ้ต้องอยู่จะสู้มันอยู่เลย ไอ้มาใส่เอาเลยบัวออกเดียวโอ้โหครับ
ยาวเท่าไหร่บังนี่ยาวเท่าไหร่
เท่าไหร่ต้อมสี่สองบ่
สี่สองหาง
หางเมตรสิบ
เมตรสิบโอ้ยหางเมตรสิบนี่ ได้รุ่นไหนหางเมตรสิบนี่โอเคเลย เอามาลุ้นกันนะครับ ช่างอ้ำ
บ่แตกหลาย
หนึ่ง
ตอนยากครับต้องเอาเอาไปมันบ่ต้องเอามือกดเลยเอาไปมันจีจี
อ้าว
ไหนล่ะหมอนจะได้ล่ะ
นั่นเดียวนั่นคัดไปอยู่
ต้อมหมอนเลยอ่ะ
สามสองหนึ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมอ
หัวเล็กกันไหมไอ้อ้ำ
ขวดสองขวดใส่กันเลยเอายัง สามสอง เอา
ไป
เอายัง เอาสามสองหนึ่งไป ออกแน่ออกแน่
ติดแล้วติดแล้ว
เขาเขาเขา
เขาอยู่เขาอยู่
ติดต่อไหมมันทางออกเลยว่างั้น
โอ้ยมันปืนออกเลยบ่
ปืนออกเลย
บอเขาอีกแล้ว บอเขาอีกแล้ว
เอาไปเฮ็ดต่อไหม
จะใส่ใส่เลยมันใส่เลยโอ้โหหัวเหมือนเลยเด้
ล่างออกควัน มันจะมาติด
บอเขา
โอ้ลากกันออกแข็ง
เราต่อที่สอง ของอ้ำ
ต่อที่สอง
ต่อที่สองนะ คอยมันๆนะ
มีคำก็มูก็พวกเขา
ของแขวน
เอาแล้ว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 สตาร์ทรถ ต่อที่สองของอ้ำ
โอ้ใจเอา
มีแต่คนยัน ไป
สู้เขาไอ้สู้เขา
เอ้ย
เจ้ากันเบิดคนล่ะ
เฮ้ย
จี้ไว้จี้ไว้จี้ไว้
เขาแล้วเขาแล้ว โอ้โห
ว่า
เป็นจังได
กูกูว่ามูเอาแต่แต่ขัดว่าหลอด
เป็นจังได เป็นจังได
หางเมตรสิบไฟหน้าเปิดทำไม
หางเมตรสิบหางเมตรสิบ
ไอ้กาห้องหาง
เท้าหางครับ
หางเมตรสิบ
ไอ้น้อเป็นอีพอ
หางเมตรสิบ เอาลุ้นกันว่าสิแนมเห็นบ่
ไปทาง ไป ตรงทางไหนวะ
โอ้ยซอดแล้วปิดให้แน่รถน่ะมันสิบ่ฮอดบ้านเลยน่ะมัน โอ้ย
บ่ฝ่ายขึ้นท้ายเราฝ่ายทอดต่อเลย
เอาอยู่ในช่วงหาหาง
เห็นบ้างจังได๋ก็เห็นนี่ โพดต้นเนี่ย
ห้องสูง
โอ้ยสิบ่ใหม่ว่ามันอ่อนนี่ได้ล่ะ
นั่นเด้
นั่นเด้นั่นเด้
ก็ล่างดิ อุ้ยไปหางแต่ ไปหางมือเบิด
เอ๊ะ เวลา
ใช่บ่ฮอดร้อยตัวนี้
เจ็ดเสียบ
ไปไหน
เอ็ด
ซิมแซมมู
เจ็ดสิบเอ็ด
เดี๋ยวแปดร้อย
ไม่ผ่านนะ บังสุดท้าย ขันบ่เขาอีกก็ดึกลงน้ำพุ่น
จักต่อ
ต่อที่สามเลย
สี่บ่แม่นเหรอ
สี่ตัว
สี่บ่
สาม
สาม ต่อที่สาม
เป็นของไฟต่อหาราคาหลูดแห้งนี่เนาะ
รู้เลย
แม่นรูดธรรมดาบ่มีไผไล่
พอฝ่ายพอฝ่ายเอา สู้เขาสู้เขา
ถ้าไปทอหาถอนเงินออกหมด
บังนี่ละบังนี่ละจะได้ซื้อบักเงาะ
แปลคือต่อบ่เขาเขาก็อันอย่างกันเนาะ
เข้าใจแล้วเป็นหยัง
ของ
ต้องเลือกงอก
ของดีราคาถูกนี่ละของดีราคาถูก
เอาต่อแรกทำท่าแบบจุดเรื่องปิดเนาะ
แม่นแม่นอยู่ไปหาราคาถือ
แม่น
ของดีราคาถูก
อาทิเฮ็ดอีดีนะไฟจริงๆสื่อมาแมง
แม่นบ่ทางดูมึงเจ้า จะน่าเลือกงอกเพราะหยังมาเป็น
เออ
มันแพงโอ้มันถือกว่า
บ่เหลือทุเรียนแท่งเลย
เออ
คือว่ะมีความหมายอยู่
ขับไปเอ้ยแล้วล่ะบ่นี่มันแจ้งขึ้นในกล่องนี่เฮาสิเห็นอยู่
แล้วก็เห็นในกล่องหลังไฟบังว่าหันนั่นบุย
บ่ไปไปบ่ได้
บอกมันลงมาไกล
ไปบ่ได้
เอาบังสุดท้ายของมือนี้นะครับ
สามสองหนึ่งเจ็บคอ
บ้า เลยมื้อ
เบอร์มาเลยสิปิดงานงามผม
ไป
ออกหนึ่ง
ไป
นับเองก็เป็น เอ้า
เขาแท้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทางตกใส่บัดนี้
ปิดงานได้สวยมากระวังระวังระวัง
มันแห้ง
มันก็หมุนหมุนหมุน
มันกำลังเที่ยงเลยเด้ดอม
เรียบร้อยนะครับ แยกล่าง
อุ้ยทางตกใส่ล่ะ
บัสโดดเดียว
บอกแล้วมันสดบอกเขาบอกไฟงานนึกสิล่ะบอกไฟงาน
ยังไง
เวลา
เราเด้อเราเด้อนี่เด้อ
เวลาเท่าไหร่ก็
หกวินาที
หกวินาที
เราเราเรา
นี่นี่เป็นเราทอหา
โอ้นี่เราลงมาแล้วต้องมองต้องมองลงมาเลย
เก็บเบิ่งมันขาดตรงไหนหรือมันหักนั่น
อืมต่ำเวลา
หกวิ
หกวิ นี่ละ
มันก็ว่ามันกำลังไปดีเลยเด้
บั้งไฟต้มของแท้ เอาละครับพี่น้องสรุปหาบั้งเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปพบพอกันในคลิปต่อไปนะครับ มื้อนี้ขอบคุณนะครับทีมงานชายนนเดียวสุภูสุคนเด้อนะครับ ที่มาร่วมในคลิปนะครับ เดี๋ยวไว้พบพอกันในคลิปต่อไปพุ่นละครับ
อีกบ่โดน
อีกบ่โดนเกินรอมันๆนะ สวัสดีครับ